มาตรา 77 ฉอฉิ่งนะครับ รับบำนาญล่วงหน้า 60 เดือน เริ่มหรือยังคะนะครับ ก็ตอบว่ายังนะครับ อย่างที่เราอธิบายไปนั่นเองนะครับว่า ตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับล่าสุดนี้เพิ่งผ่านพิจารณาเพิ่งผ่านการยืนยันจากคณะรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่าตอนนี้ ได้นะครับกลายเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการสภาปิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นยังไม่ยื่นวิธีการก็คือ รอนะครับรัฐบาลใหม่ รอสภาเปิดนะครับ ถ้านะครับคณะรัฐมนตรีนะครับ นำนะครับร่างพระราชบัญญัตินี้ยื่นเข้าสภาก็จะสู่ขบวนการอีกต่อไป ถามว่าอีกนานไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับนะครับว่าสภาให้ความสำคัญกับตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันดับแรกก็คือต้องได้รัฐบาลที่เขาเห็นชอบกับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก่อน